สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆ ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่องวิถีไทยคนไกลบ้านนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเก็บพริกครับนี่ เก็บกันแล้วครับเริ่มเก็บ เก็บเสร็จแล้วเราก็จะตัดครับ ตัดพริกเก็บโละโละพริกทั้งหมดเลยครับ ส่วนผู้หญิงนี่ให้ให้เก็บพริกครับ เก็บหมดเลย พร้อมที่จะ ลื้อแล้วครับตัดทิ้ง นะครับ ลูกหาม เก็บทุกอย่างครับ ส่วนผู้ชายบางคนก็จะ จะทำการถอดสายน้ำครับ ไปดูน้ำเหนือ นะครับเพื่อนๆถอดสายน้ำแล้ว
ต่อเสร็จก็เตะเข้าไป
อ่าเพื่อที่จะตัดต้นออกครับตอนนี้ หนุ่มเหนือครับ
หักก็ได้เป็นเป้า
โอ้โห หักแล้วครับโชว์เผาแล้วครับโชว์เผาแล้วครับอืมเป็นไงครับวันนี้
เฮ้อ
เป็นไงวันนี้ มันจันทร์สดใส
เออไม่ค่อยสดใสเลยครับ
อ่าไม่ค่อยสดใส
เหนื่อยหยุดมาสี่วันแล้ว
หยุดมาสี่วัน
กำลังได้มาทำงาน
อ๋อไม่ค่อยมีงานครับหน้าหนาวไม่ค่อยมีงานหยุดสี่วันแล้วครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเอ เอเครื่องตัดครับเครื่องตัดต้นครับเขาจะทำกันยังไงดูพาไปดูครับเพื่อนๆ แค่นี้ครับ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆพาไปดู ดูเครื่องก่อนครับ นี่ครับ ตัด นุ่นแกลลี่ครับบอส นี่ครับเครื่องตัดตัดไอ้ไอ้ต้นต้นพริกครับ ตัดโดยลีโอครับนี่
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนครับ นี่ครับ นี่ทันสมัยครับ เครื่องตัด
ถ้าสมัยไม่ติดเลยที่ว่า
อ้าว <laughs> กำลังจะโชว์ครับโชว์แต่ว่าไม่ติดครับโชว์โอเคครับลืมกดบันทึก นี่ครับ ครับนี่ไปแล้ว ไปแล้วครับนี่ตัดแล้ว รอบต้นนี่ นะครับ นี่แหละครับ ให้เพื่อนๆมาดู เออเครื่องเออตัดหญ้าของเรานี่แหละครับแต่ว่าเขามาดัดแปลงมาตัดเตะต้นพริก นะครับใส่เข้าไปในร่องเลย ปั๊บขึ้นปั๊บลงได้ครับเพื่อนๆ เนี่ย ใบตัด ดัดแปลงคันเร่งโอ้ทันสมัยครับ เอามาดัดแปลงได้หลายอย่าง เจ๊คนสวยครับ
ใช่คนสวยครับ
ใช่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เราก็ถึงเวลาที่เราได้ลื้อแล้วครับนี่พาเพื่อนๆมาดูวิธีการลื้อพริกครับนี่ นี่ครับใช้รถสองคันกับถังขยะครับ คนละด้านครับ นี่ คนละซีกครับนี่อีกซีกหนึ่งครับนี่รถสองคันผมลื้อไปแล้วครับ นี่วิธีลื้อเขาครับนี่โป๊ดขึ้นเลย นี่ครับตัด นี่ครับเอารถเอาลังนั่นตามราง ให้เพื่อนๆดู ครับเอารถไฟฟ้าดันครับ นี่นะครับ ครับเอาเม็ดขึ้น ครับ ก็ใช้รถ ก๊อบแคปดึงไป หนุ่มเหนือครับ มือหนึ่งโรลลิ่งนะครับตอนนี้ สุดยอดครับการทำงานเนี่ยโอ้โหดูแล้วปึ๊บชุบสวัสดปึ๊บครับนี่เข่าถังพอดีเป๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บครับนี่ครับ ดูความคล่องของเขาครับ สูงนะครับนี่ตอนนี้ยังสูงมากเลย ครับ ทำงานสูงครับต้อง ระวังระวังหน่อยครับอันตราย ครับ ลือครับเตรียมปลูกใหม่ เดือนกุมภาครับเอยเดือนมกรานี่ก็ปลูกครับ มกราปีใหม่นี่ครับปีหกสี่ครับจะปลูกใหม่ นี่ปลายปีลือออกครับ ปีละครั้งครับเราต้องทำ โอเคครับเพื่อนๆ